สวัสดีค่ะ แม่อิ่มจากญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่แม่อิ่มได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงให้คนญี่ปุ่นฟังนะคะ เป็นงานอ่าเทศกาลอาหารนานาชาติค่ะ แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นปีแรกนะคะ ที่ได้ออกบูธนะคะ อาหารไทยมีการแสดงด้วยนะคะ แม่อิ่มก็ได้โอกาสร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงได้อย่างเดียว <laughs> ค่ะ ก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของปีที่แล้ววันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในงาน คนเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่สาวค่ะ เมื่อกี้ที่ถ่ายวิดีโอ แล้วก็เจ้านายนะคะ ก็มีคนเริ่มมาแล้วนะคะ ค่ะ มิโตเอกิ จังหวัดอิบารากิค่ะค่ะ มือกล้องเพียบเลย <laughs> อันนี้เป็นสามีถ่ายให้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปอาจจะไม่สมบูรณ์จริงๆค่ะ เพราะมือสามีสั่นมากเลย ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ แม่อิ่มร้องเพลงแล้วนะ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำไกล เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ยามเธอจะไปแค่ไหน รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมาเริ่มใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักมีแค่ อันนี้ก็เป็นเพลงละครนะคะ
歌わない。
ありがとう
この人が歌えばいい。ギャー。歌わないわ。歌わない。ねえ、それもう一回こうやって
こんにちは。
元
元気ですか？
え、誰だったっけ？
จะ
誰だったっけ？
รู้เรื่อง
หนูรู้ว่าหนูจะมาไม่ทันแล้วพี่เจน
ความจริงใจ
こんにちはวะลูกป้าเจนแล้ว
จะ รักจริงรักมาก
昆布ピア。
มองที่ตาข้างใน ต่อให้เธอ
パパ、誰の奥さんですか？
はい。わからないっす。
すごいですね。 <laughs> もう誰のママなのすごいな。
こっちお母さん。
あちょか。
お母さん、お母さん。髪型までここに来てるまである。お母さん。
ที่ฉัน
カナオにすればよかった。カナオがよかったんだよね、スカート履いてるカナ。
ฉันก็รู้ทันใดว่าเธอคือใครคนนั้นที่ฉันรัก
うん。おー、すごい。あ、ありがとう。
仕事。鬼の禰豆子が言ってる。
ありがとうございます。えー、すごい。ありがとうございます。誰のかな？あー、姉さんだ、ありがとうございます。ขอบคุณมากค่ะ 嬉しいね。
ตกใจมากเลยค่ะ พี่เจนมาเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจนมากๆเลยค่ะ ที่เอาดอกไม้มาเซอร์ไพรส์น้องน้ำตาจะไหลขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารนะคะ อ่ะมีจังあれかわいいな。かわいいですね、これ。あれ。えー、ฟันเหรอโอเลน่าจังโอชิไหมคะโอชิですかなんか食べたいのある
夫？ <laughs> はい、えー、次の曲は、
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพาเดินไปร้านอาหาร
えー、可愛らしい曲を、
ไปร้านไทยนะคะ
えー、続けてお送りしたいと思います。I love。
เอ็มปะนี่ค่ะก็จะเป็นร้านยานี้นะคะ ร้านที่อิ่มทำนะคะร้าน ใครอ่ะ <laughs> 何やってんのนี่นะคะ ร้านไทยนะคะ เราจะขับ กินร้านไทยค่ะ มีส้มตำร้านพี่เหมียวนะคะ ร้านรวงข้าวค่ะ นะคะ มีเวียดนามด้วยค่ะ เวียดนามเดิน ร้านอาหาร ร้านอาหารเวียดนามนะคะ แล้วก็อันนี้ร้านอาหารไทยค่ะ นะคะ มีของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ส้มตำ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะพี่
ไม่เต้นเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่เต้นเหรอ
ไม่ได้เต้น
จำได้ไหมพาลูกสาวไปเต้นอยู่ร้านเหมียวมาก่อน
อ่า สวัสดีค่ะพี่ จำไม่ค่อยได้อ๋อจะเป็นลูกสาวใช่ ไม่ได้ไปเลยค่ะพี่
ส่งไปให้เขาดูแล้วว่าเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยร้องเพลงอยู่เนี่ย
อ่า
เขาทำงานก็บอก
ต้องสับ
อันนี้นะคะ งานที่มิโต้นะคะ มิโต้เอกิค่ะ เพื่อนอิ่มตอนนี้นะคะ พาเรามาซื้อ อาหารไทยค่ะ
เอ๊ะ
นี่ค่ะ
กะเพราแกงเขียวหวาน อันนี้ไข่ดาว
อันนี้อะไร โอ้ยดูสิ น่ากินมากเลย ร้านรวงข้าวนะคะ
เอาแกงเขียวหวานด้วยค่ะพี่
เชิญมาเที่ยวกันได้นะคะ
กะเพรา
แล้วแล้วใส่มาเต
เรียกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องย่างย่างเยอะ
ช่วยเรียกลูกค้า
เรียกเลยเรียกให้หน่อย
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
ผัดหมี่
อันนี้ผัดหมี่นะคะ
เอาไหม เอ้ยพี่เหมียวเอาผัดหมี่ด้วยดีกว่าค่ะไปให้ปลากิน
อ่ะ
เป้งเอาอะไรส้มตำปะ
เขากินแล้วอ่ะตัวเองนะเดี๋ยวไปนั่งแล้วกินอาหารพวกเรา อืม
มันถ้าเป็นถ้าโดนแสงอันนี้มันกระทบมันจะนี่ฮะ
พูดพูด
นี่นะคะร้านอาหารไทยนะคะใน
นี่นะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่อะไรนะ เมื่อวาน
เมื่อวานวันวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ
ไม่ค่อยได้เล่นเฟซทำ
มีอาหารเกาหลีนะคะ รองลงมาก็อาหารเวียดนามค่ะ แล้วก็รวงข้าวนะคะ อาหารไทยค่ะ
すのでよろしくお願いします。
โอเคได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ มาม่าสวยมากเลยนะคะ เชิญมาเที่ยวกันได้นะคะ
ถ่ายแม่ค้าด้วยเลยนะ พ่อค้าแม่ค้าป้าค่านี่อันนี้ได้แล้ว
นี่ค่ะนี
อุ้ยล่วง่ด้วย
อุ้ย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 
เราเดินไปกัน
คนสวยของของอินนะคะ นี่
พากันมากินอาหารไทยนางมาดูแม่แม่ร้องเพลง
วันนี้มาเที่ยวนะคะ
นี่ อันนี้ก็เป็นผัดหมี่กะเพราแล้วก็ อ๋ออันนี้ก็ตัว
<laughs>
ให้อันนี้ก็เป็นซูชินะคะ เนื้อนะคะ เนื้ออย่างดีฮิตาจิกิวนะเนี่ย
โอ้โห จริงเหรอ
เออ ป๊าป๊า อิ่ม ป๊าป๊า อ้ามีจันได้จุ
ค่ะก็ได้พักยกกินข้าวกันแล้วนะคะ ก็กินไปคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ ของกินเพียบเลย
นะคะทาโกยากิค่ะ นางแบบสวยด้วย
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ อาจจะวิดีโออาจจะทุลักทุเลไปหน่อยนะคะ เพราะสามีถ่ายให้ตอนร้องเพลงเนาะก็เอียงไปเอียงมาก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ